ยนท่านประธานวุฒิสภาฮะท่านสมาชิกวุฒิสภาฮะชีวภาพชีวธรรมครับ จากอำเภอบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีฮะ เอ่ออย่างนี้ฮะท่านประธานนะครับด้วยความเคารพครับ ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนเนี่ยเข้าใจในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ผมเองเนี่ยไม่มีครั้งไหนที่ไม่เดือดร้อนจาก เรื่องน้ำท่วมเพราะผมอยู่ที่สิงห์บุรี จริงๆแล้วเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมันไม่ได้มีตอนปีห้าสี่นะฮะถ้าถอยหลังไปตามข้อมูลหลักวิชาการเนี่ย มันมีหนักๆตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด สามแปด สี่เก้า ห้าสี่ ห้าหก นะฮะ แล้วก็ปัจจุบันก็คือหกเจ็ดตามกราฟเมื่อกี้ฮะมีคนหนึ่งเอากราฟมาให้ดูปริมาณน้ำในเขื่อนเจ้าพระยา อย่างนี้ฮะเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยนะฮะ มันเป็นเรื่องของงานวิชาการ นะฮะเป็นงานวิชาการก้อนใหญ่ ผมเข้าใจฮะในการที่จะเสนอการตั้ง กรรมาธิการวิสามัญนะฮะ การใช้กลไกตัวนี้ก็เหมือนการทำทีซีส การทำโครงงานสักเล่มหนึ่ง นะฮะซึ่งมันจะต้องใช้ความลุ่มลึก มีองค์ประกอบของวิชาการหลายอย่าง มันจะต้องมีสภาพปัญหามาก่อน มีหลักการเหตุผล นะฮะมันมีการรีวิวและ literature ก็คือมันการรวบรวมข้อมูล ซึ่งข้อมูลเหล่านี้มันต้องมาจากหลายองค์กรหน่วยงาน อย่างที่เพื่อนสมาชิกเอากราฟเอาอะไรให้เนี่ยมันเป็นมหึมาของก้อนข้อมูล นะฮะ ในการเรียนรู้เรื่องวิชาทางด้านน้ำท่วมเนี่ยมันก็มีองค์ประกอบในการเรียนการสอนในสาขา นะฮะตั้งแต่ในระดับมหาวิทยาลัยนะฮะ ผมเองเนี่ยเรียนที่คณะวารศาสตร์ เรียนที่ ปริญญาโทที่สิ่งแวดล้อม ก็เคยได้เรียนเรื่องการ จัดการพื้นที่ลุ่มน้ำเรียน land use เรียนแล้วหลายตัวเรียนภูมิศาสตร์นั่นคือองค์ประกอบส่วนหนึ่งแต่มันก็ยังไม่พอ เพราะจริงๆแล้วเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยมันต้องคำนึงถึงทรัพยากร ทุกอย่างให้ครบถ้วน ทรัพยากรได้กายภาพ ชีวภาพเศรษฐสังคม คุณค่าการใช้ประโยชน์ของมนุษย์ เรื่องกฎหมาย หลายๆอย่างเอามาประกอบกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะต้องเอามาประมวลนะฮะประมวลมาเขียน ออกมาเป็นโครงงาน จนกระทั่งเบ็ดเสร็จ แล้วเอาไปนำไปใช้ มันมีขั้นตอนวิธีการคือใช้เวลา นะฮะที่สำคัญก็คือมันจะต้องมีความลุ่มลึกในแต่ละด้าน คือถ้าเกิดว่าเร่งรีบหรือทำไปโดยที่มันไม่ครบถ้วนเนี่ยมันก็ก็ไม่มีประโยชน์นะแล้วมันก็ นะฮะอย่างที่ท่านสวัสดิ์ได้พูดนะฮะว่ามันมีหลายหน่วยงานนะทำไว้ ผมเองเนี่ยฮะเป็นคนให้ข้อมูลกับพี่สวัสดิ์ ที่ไม่เห็นด้วยกับการตั้งกรรมการวิสามัญ เพราะว่า อะไรรู้เปล่าฮะ เดี๋ยวมันก็จะต้องไปอยู่ในกรรมการสามัญนะฮะ สิ่งแวดล้อมฮะ กรรมการสามัญสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะมีสามอนุ อนุหนึ่งเนี่ยเขาพูดเรื่องดินฮะเรื่องดินทรัพยากรดิน อนุที่สองเนี่ยเขาพูดไว้ชัดเลยฮะว่าเป็นเรื่องอนุน้ำคำว่าน้ำนี่คือน้ำในระบบฮะคำว่าน้ำในระบบคืออะไรฮะ น้ำแล้งก็คือน้ำในระบบ น้ำเกินก็คือน้ำในระบบ กรมชลประทานนี่เขาบอกว่าเขาบริหารจัดการน้ำในระบบของเขาคือเพื่อเกษตรกร น้ำเกินไม่ใช่เขา วันนี้ในประเทศเนี่ยมันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการน้ำประเภทนี้อยู่ก็คือ หลังจากปีห้าสี่มันมีน้ำท่วมใหญ่ ก็คือสนทชฮะเป็นแม่งานใหญ่เป็นคนกำหนดแผนทั้งหมด ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่นั่นหมดแล้วนะฮะ แต่ถ้าเราจะเติมตรงไหนเนี่ยด้วยความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็ไม่เป็นไร แต่วันนี้ในคณะกรรมการสามัญเนี่ยอย่างไรก็แล้วแต่จะต้องศึกษาเรื่องนี้อยู่แล้วฮะอาจจะเป็นเรื่องแรกฮะผมเองเนี่ยสมัครเข้าไปในอยู่กลุ่มนั้น ผมก็จะต้องเสนอในกลุ่มว่าก็จะต้องทำเรื่องน้ำในระบบก็คือทั้งน้ำแล้ง น้ำท่วมเนี่ย นะให้เกิดความสำเร็จผลที่สุดแต่มันต้องมีความรุ่มลึกในเรื่องของวิชาการนะฮะ คนที่จะเข้าใจเรื่องปัญหาน้ำท่วมเนี่ยนะฮะ ชูมือขึ้นมาก็รู้แล้วฮะปิงวังยมน่านป่าสักชีมูล บางปะกง ท่าจีนแม่กลอง ไล่ลงไปภาคใต้มันจะเห็นภาพหมดแล้วฮะ มันจะเห็นส่วนของที่เป็นเป็นต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำความลุ่มลึกพวกนี้มันจะต้องมาจากหลักวิชาการจริงฮะ ทีนี้วันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยสนทชเนี่ยเป็นหน่วยงานใหญ่ที่ยกระดับขึ้นเป็นระดับกระทรวง นะฮะ อีกส่วนนึงก็คือกรมชลประทาน กรมทรัพยากรน้ำ อีกอันหนึ่งเราพลาดไม่ได้เลยคืออปทฮะคือหน่วยที่รับน้ำ นะฮะองค์กรปกครองท้องถิ่นเทศบาลอบจ พวกนี้ มีแผนการบริหารจัดการน้ำทั้งหมด รวมทั้งมหาดไทยมหาดไทยมีอะไรให้มีปภชัดเจนฮะ อีกฝั่งหนึ่งฮะก็จะมีคมนาคมฮะอย่างเพื่อนสมาชิกเมื่อเช้าเอา รูปของคลอง ที่ตื้นเขินไปสร้างสะพานแล้วไปทิ้งเศษดินเศษทรายไว้อุดตัน ฮะจะเห็นว่ามันเกี่ยวข้องทั้งหมด กรมเจ้าท่า กรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทซึ่งซึ่ง เราเนี้ยทั้งหมดเนี่ยมันมันมีอยู่ในความเชื่อมโยงนะฮะมันเป็นการบริหารจัดการแผ่นดิน ก็จะไปเกี่ยวข้องกับกรรมาธิการสามัญอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งจะเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีความเชื่อมโยงกัน การรับมือน้ำเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องการป้องกันการเผชิญเหตุ การฟื้นฟูเยียวยา ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็มีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปอีกนะฮะพูดถึงเรื่องการเยียวยาถ้ามันไม่พอ กรรมาธิการเกษตรก็ต้องออกมากำหนดเป็นกฎกระทรวงว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะฮะผมเองนี่โดนมาตลอด แล้วก็โดนหนักด้วย แล้วก็รู้เรื่องกลไกนะเห็นภาพหมดนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใครได้ผลประโยชน์ใครไม่ได้ผลประโยชน์ จากการที่น้ำท่วม วันนี้ผมไม่อยากจะให้มันมีอะไรที่มันซ้ำซ้อนแล้วก็มันจะเป็นข้อขัดแย้ง ผมกังวลว่าวันนี้ถ้าเราเห็นด้วยกับการตั้งกรรมการวิสามัญเสร็จ กรรมการวิสามัญก็เดินไป แต่พอกรรมการสามัญเกิดขึ้นมาเนี่ยไออนุน้ำเนี่ยก็เดินไป เดินคู่ขนานแล้วถ้าพูดคุยกันไม่มีปัญหา แต่ถ้าเห็นคนละทาง มันไม่ใช่แล้วฮะนึกออกไหมฮะ แล้วผมมองว่าการที่จะเห็นสอดคล้องกันเนี่ยมันคงคงไม่ใช่แล้วฮะยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องจะสร้างเขื่อนแก่งเสือเต้น ถ้ากรรมการวิสามัญเห็นบอกว่าเห็นควรให้สร้าง แต่กรรมการสามัญโดยอนุน้ำทั้งระบบบอกว่าไม่ควรสร้าง เพราะว่าประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมมาแล้วมันไม่คุ้มค่า แล้วเราจะทำยังไงฮะในเมื่อไอ้สองอันเนี่ยมันก็มาจากวุฒิสภาของเรา อันนี้เป็นข้อที่กังวลมากที่สุด ผมมองว่าความเหมาะสมที่สุดก็คือเราใช้การอภิปราย เต็มสภาแล้วเก็บ นะฮะข้อเสนอแนะ นะฮะข้อกังวลข้อสังเกตเนี่ยส่งไปให้ภาครัฐบาลดำเนินการ หรืออีกอันหนึ่งก็คือเราตั้งกระทู้ฮะ วันนี้เราข้องใจหน่วยงานไหนที่เขาทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพ มีความหย่อนยานหรือต้องการเพิ่มเติมตรงไหนเราก็ตั้งกระทู้เชิญเข้ามา สนทชกรมชลประทานหรือหน่วยงานอื่นๆนะฮะที่ สามารถจะให้ข้อมูลเรา แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะในส่วนของเรื่องการที่จะตั้งคณะทำงานในเรื่องนี้อย่างไรต้องมีฮะ จะมีช้ามีเร็วเนี่ยฮะต้องมีแต่ไม่ควรจะต้องมีสองคณะแล้วมาเห็นขัดแย้งกันในวุฒิสภาเดียวกันฮะขอบคุณมากฮะท่านประธานครับ
ครับต่อไป